สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ สล็อต PG ครับมาอยู่กับค่าย The Win แปดแปดครับผมมาอยู่กับเกม หนูนำโชคหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ครับผมโอ้โห ห่างเหินไปนานเอ้า จัดไปครับวันนี้ก็ ทุนห้าร้อยสี่สิบแปดบาทครับมา จัดไป bet เท่าไรดีเอา สิบบาทดีไหม คิดก่อนครับคิดแป๊บหนึ่งครับโอ้โหสมองไม่เล่นเอาตามสูตรครับ เปิดเทอร์โบ หมุน auto สิบครั้งครับมา ตามสูตรครับ เอาสวยครับบังนี้โอ้โห จัดไป เปิดหัวไปที่สี่ร้อยกันเลยครับบังแรกโอ้โห จัดไปครับผม ไปครับ อืมอืม หกบาทครับ เอา อีกทีครับสิบรอบครับ เอาสวยครับบังนี้สองร้อยอีได้ร้อยยี่สิบโอ้โหจะสองร้อยอย่างเดียวเลยอะไรครับนี้ เอาหกบาทครับ อืม หมดไวจัดครับเอาอีกสิบครั้งครับผม ยังไงยังไงส้มสิบบาทโอ้ยอือถั่วหกบาทอืม สวยครับผมถุงเงินถุงทองโอ้โหมีหกสิบบาทแล้วครับโอ้โหทั้งถุงสามถุง เกินไปครับผม มาจัดอีกครับ auto ไปสิบครั้งครับ ยังไงไม่มาเลยครับอือหืออือหือ อือหือ double เกลือครับผม เอา ห้าสิบครั้งไปเลยครับมา เอาสวยครับผม big win ครับผมสองร้อยสิบบาทครับผมเอา จัดไปเอาสิบบาทครับ อืมอีกทีโอ้โหหกบาทครับ ยังยัง ยังไม่มาอีกโอ้โหโอ้โห เอาสามสิบหกครับ โอ้โอ้โห เงียบจริงๆเกินไปแล้วครับผม เอาสิบบาทเอา เอา ไม่มาเลยโอ้โห เกินไป เอาจะเข้าไหมเข้าไหมเข้าเอาสวยครับผมแบบนี้ แตกไหม เอายังครับ มาหน่อยโอ้สวยครับผมแบบนี้ big win ไปหนึ่งที โอ้โห บวกไปเท่าไหร่ครับอืมสามร้อยเข้าไปแล้ว ผมว่าต้องมีห้าร้อยแล้วครับไป เอาห้าร้อยแล้วครับเอา จะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับมายังวิ่งอยู่เลยครับโอ้โหหนึ่งพันบาทครับผมโอ้โห เต็มเชียงเลยพี่น้องโอ้โห สวยงามครับผมจัดไปเอา อืม หกสิบบาทครับไปต่อครับ อืมยังครับยังครับอืมสวยครับผมสิบหกบาทครับ เอาถั่วครับหกบาทครับถั่วอีกแล้วหกบาทครับ เอาประทัดสามสิบบาทครับผมโอ้ big win อีกแล้วโอ้โหสองร้อยครับผมเอา จัดไปครับ อืม โอ้โห เอาเบ็ดสามสิบไปเลยครับ จัดไปครับห้าสิบครั้งครับหมุนเอาเก้าสิบครับ ยังยังไม่มาเอาถุงเงินถุงทองเท่าไหร่ร้อยแปดสิบครับรอบนี้เอา โอ้ยสวยครับผม เต็มเชียงโอ้ยไม่มาครับ มาไหม อืมสวยครับผมเก้าสิบบาทครับ อือหือได้ไปเก้าสิบบาทไปต่อครับ อืม สวย ได้เท่าไหร่ครับอืมสามร้อยครับผม บวกไปสองพันแล้วครับตอนนี้เอา สามสิบครับเอา โอ้โห ได้ไปสิบแปดบาทเอา เหลือยี่สิบสี่ครั้งเอามาดูเอา เอาหกสิบหกบาทครับ เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วมาหน่อยครับอืมสวยครับผมสามสิบบาทสวยครับผม big win อีกแล้วพี่น้องมา พันไหมพันไหมสวยครับพันแล้วครับ เท่าไรพันเท่าไรพันเท่าไรโอ้โหพันห้าเข้าไปแล้วโอ้โหพันแปดโอ้โหแตกไปพันแปดครับพี่น้องโอ้โห สวยงามครับผมอือหือ งั้นก็ พอดีไหม จะพอดีไหม หรือจะโลภ โลภก็ไม่ดีนะครับ พอดีกว่าครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับค่าย The Win แปดแปดครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็ลอง เม้นมาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับผม